อ่ะขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนในการสร้าง สื่อมัลติมีเดียนะคะตอนที่หนึ่งคือเตรียมการ เตรียมการข้างในประกอบไปด้วยหนึ่งกำหนดวัตถุประสงค์ แล้วก็เป้าหมายนะคะเป็นการศึกษาในเรื่องของลักษณะนะคะว่าที่ข้อมูลพื้นฐานที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะเพื่อไปใช้ในการที่จะสร้างชิ้นงานนะคะ ข้อมูลพื้นฐานที่จะต้องเรียนเป็นข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมาย หรือ เอ่อ กลุ่มคนที่ เราจะ ต้องการที่จะสร้างชิ้นงานตัวนี้ไปให้เขาใช้เพราะว่ามันเป็นความรู้พื้นฐาน นะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เป็นขั้นเตรียมการ
อืม
อ่ะครูหลุด นะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะเป็นการรวบรวมข้อมูลหมายถึงการเตรียมความพร้อมทางด้านต่างๆด้านเอกสารสารสนเทศที่มันเกี่ยวข้องกับตัวชิ้นงานหรือเกี่ยวพันกับตัวงานเนื้องานนะคะอันนี้คือขั้นที่สองนะคะขั้นตอนที่สาม อันที่สามก็คือเรื่องของเนื้อหา นะคะก็อย่างยกตัวอย่างเช่นพวกหนังสือตำราเอกสารวิชาการนะคะเอกสารอ้างอิงสไลด์ภาพต่างๆนะคะ แบบสร้างสถานการณ์จำลองอะไรพวกนี้นะคะถือเป็นเรื่องของเนื้อหาทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากเนื้อหาแล้วเราก็จะมีเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ออกแบบบทเรียนนะคะก็คือหนังสือ การออกแบบบทเรียน กระดาษวาดสตอรี่บอร์ด นะคะสำหรับการทำทำงานกราฟิกนะคะแล้วก็โปรแกรมประมวลผลคำอันนี้คือเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ออกแบบบทเรียนนะคะ สื่อในการนำเสนอบทเรียน ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้นั่นแหละอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะที่เอามาใช้งาน นะ แล้วก็ เอ่อเนื้อหา นะคะเรียนรู้เนื้อหาการเรียนรู้เนื้อหาเนี่ยได้จากการสังเกตการสัมภาษณ์การอ่านหนังสือนะคะ จากแหล่งข้อมูลต่างๆ หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือไปถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ ที่เกี่ยว เอ่อ ที่เกี่ยวข้องกับตัวเนื้อหาหรือว่าตัวบทเรียนที่เราจะใช้นะคะ ถ้า เอ่อ ไม่เรียนรู้พวกนี้นะคะ มันจะส่งผลเสียกับตัวเราก็คือ ไม่สามารถออกแบบบทเรียนได้หรือออกแบบมาได้แล้ว แต่ว่าไอ้ตัวบทเรียนมันก็จะไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ไม่สามารถทำงานได้ นะ หลังจากเราเรียนรู้เนื้อหาแล้วนะคะ ก็จะไปเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ก็เป็นการระดมสมอง ระดมสมองหมายถึงกระตุ้นให้ให้ตัวเราเนี่ยเกิดความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพื่อให้ได้ข้อคิดต่างๆที่มันเอ่อข้อคิดต่างๆ เอามาช่วยในการทำงานนะคะ ในการสร้างชิ้นงาน ในการออกแบบในการสร้างสรรค์ชิ้นงานนะคะ อันนี้คือขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองคือขั้นของการออกแบบนะคะ ขั้นของการออกแบบเนี่ย เป็นขั้นที่สำคัญที่สุด ขั้นหนึ่งนะคะ ในการกำหนดว่าบทเรียนเนี้ยจะออกแบบมาในลักษณะแบบไหนนะคะ โดยมีวิธีการก็คือหนึ่งทอนความคิด สองวิเคราะห์งาน แล้วก็แนวความคิดนะคะ สามออกแบบบทเรียนบทแรก นะคะ แล้วก็สี่ก็คือประเมิน แล้วก็แก้ไข การออกแบบ ก็คือออกแบบมาแล้วออกมาส่งมาตรวจก่อน ตรวจแล้วถ้ามันต้องมีการปรับปรุงแก้ไข อย่างเงี้ยนะคะ ตรวจสอบเสร็จมีการปรับปรุงแก้ไขก็เอากลับไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ถึงจะมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งจนกว่าจะใช้งานได้นะคะ ขั้นที่สาม ขั้นที่สามขั้นตอนที่สามเป็นเรื่องของการเขียนผังงาน นะคะ เป็นการนำเสนอลำดับขั้นโครงสร้างของเอ่อตัว เนื้อหา นะคะ ในการนำเสนอมัลติมีเดียให้มันมีความน่าสนใจนะคะ โดยการเขียนผังงานเนี่ยจะขึ้นอยู่กับประเภทของสื่อพวกนั้นด้วยนะสื่อมัลติมีเดียต่างๆด้วยนะคะ ว่าเราจะทำในลักษณะไหน เราก็เขียนผังงานมาในลักษณะแบบนั้นนะคะ ขั้นที่สี่คือขั้นของ การสร้าง สตอรี่บอร์ด นะคะ เป็นขั้นตอนเตรียมการในการนำเสนอข้อความ เป็นลักษณะของข้อความภาพนะคะ รวมทั้งสื่อในรูปแบบมัลติมีเดียต่างๆ ลงบนกระดาษเพื่อเพื่อที่จะนำเสนอข้อความในรูปแบบต่างๆ ซึ่งพวกนี้พอ พูดง่ายๆเป็นการวาดเรื่องราวลงในแผ่นกระดาษ เป็นฉากในการทำงานให้เกิดความน่าสนใจ นะคะ ก่อนแล้วก็เอามานำเสนอก่อนที่เราจะสร้างชิ้นงานจริง นะคะ เป็นเหมือนตัวต้นแบบในการสร้างชิ้นงานนั่นแหละ ขั้นที่ห้านะคะ เอ่อ เป็นขั้นตอนการสร้างแล้วก็การเขียนโปรแกรมก็คือพอเราวาดตัว storyboard เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัว storyboard นะมาเป็นต้นแบบ แล้วจะ สร้างสร้างชิ้นงานตามตัว storyboard สร้างสื่อมัลติมีเดียตามตัว storyboard นั้น นะคะ อันนี้ก็ หลักๆเลยของของส่วนของการสร้างนะคะ ก็คือต้องดูเรื่องของฮาร์ดแวร์เป็นหลักนะคะ แล้วก็ลักษณะประเภทของสื่อที่จะสร้างรวมถึงงบประมาณด้วย นะอันนี้คือขั้นที่ห้านะคะ ขั้นที่หกคือการสร้างเอกสารประกอบนะคะ เอกสารประกอบอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ สื่อมัลติมีเดียที่สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น คู่มือ คู่มือผู้ใช้ คู่มือของเอ่อ จะมีสองประเภทนะ คู่มือครู คู่มือนักเรียนประมาณนี้นะคะ แล้วก็คู่มือเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆ เล็กๆน้อยๆที่เราเอาไปใช้ได้ อย่างเช่นพวกคีย์ลัดอะไรพวกนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องของเอกสารประกอบเพิ่มเติมนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ดเป็นขั้นตอนการประเมินผลการแก้ แก้ไขนะคะ เป็นขั้นสุดท้าย เป็นขั้นสุดท้ายของของตัวเนื้อหา นะคะ เป็นขั้นสุดท้ายของการทำงาน ของกระบวนการนะคะ โดยที่ในการประเมินผลแต่ละครั้งมันจะมีผลย้อนกลับ มี feedback ย้อนกลับขึ้นมานะคะทำให้เราเนี่ย ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนะคะ หากประเมินแล้วมันข้อผิดพลาดมันยังมีอยู่ เราก็ต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไข แล้วก็ทำใหม่ แล้วก็ทำตามขั้นตอนมานะคะ ไล่ลงมา เสร็จแล้วก็จะมีการประเมินอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนกว่าจะได้งานที่สมบูรณ์แบบ แล้วถึงจะนำมาใช้ได้นะคะ อันนี้คือเจ็ดขั้นตอนของการประเอ่อของการ สร้างมัลติมีเดียนะคะ